นี่คือ แบต ที่เราจะใช้ ในการต่อ UPS นะครับ เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ชื่อแบตเขาเรียกว่าชื่อแบต 32650 นะครับ มีความจุอยู่ 3.2 โวลต์นะครับ แต่ละก้อน แต่ละก้อน แต่ละก้อนอยู่ 3.2 เรามาต่อ อนุกรมนะครับ นี่ลบ บวกนะครับ แล้วก็มาต่อลบ บวก บวกต่อ ลบ ลบมาบวก บวกมาลบ ก็มาบวกตัวนี้นะครับ ก็จะเหลือขั้วลบกับขั้วบวก เดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับ
จะเพิ่งส่งไวนิลไป 2 ปี 45นี่แค่เดี๋ยวบอกมีแล้วเนาะเศษ 45
วัดดูนี่ขั้วบวก
40 ตะกี้อ่ะ ไอ้อะไรนะ ของโรงเรียนบ้านโป่งน่ะค่ะ วันนั้น30 30เนาะ แต่ปิ้นจะอันตัวขี้ค้านเนี่ยเนาะ โรงเรียนบ้านโป่งหั่นนะไม่ต้อง พับ แต่ว่าให้ตัด เป็นชิ้น ตัดเป็นชิ้น เขาจะเอาไปใส่กรอบไหม
วัดดูนะครับ เนี่ยครับ ได้ 13.19 โวลต์ ก็เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แบต เพื่อต่อเข้า UPS 2 ลูกนะครับ นี่ใช้2อันนี้ 1 ก้อน แล้วก็อันนี้ 1 ก้อนนะครับ แบตเดิมเป็นอย่างเงี้ยครับ แบตเดิมเสื่อมเสียนะ แต่เราต้องใช้ BMS ในการตัวนี้ครับ ตัวสีแดงๆนะครับ ในการควบคุมแบตตัวนี้ครับ นี่ครับ ต่อ BMS เรียบร้อย สายนี้ P ลบนะครับ เป็นสายลบ ตัวนี้เป็นสายบวกออกมา เราใช้แคมป์วัด โอเค ได้ 13.19 ค่า เท่ากัน ก่อนที่ใส่ BMS เลยนะครับ ในสุดเราก็ต่อสำเร็จนะครับ ผมจะไล่จากแบตที่เราต่อเมื่อกี้นะครับ แบตออกมา สายแดงนี้บวกนะครับ เข้าเบรกเกอร์นะ สายดำก็เข้าเบรกเกอร์ แล้วก็ออกเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้สับเบรกเกอร์นะครับ อันนี้ต่อเส้นดำเข้า UPS นะครับ เส้นแดงก็เข้า UPS ตอนนี้โอเคนะครับไปลองทดสอบดู อันดับแรก กดเบรกเกอร์ปั๊บ โอเค กดสวิตช์โอเคใช้ได้ครับ โอเคครับ ในนี้มัน ขึ้นบอกทางซ้ายมือนะครับ บอกว่าแบต เต็ม ตอนนี้สำรองอยู่นะครับ ผมจะลองเสียบ ปลั๊กไฟนะครับ ใช้ได้นะครับ ผมจะลองดู สว่านนะครับว่าเรา ใช้ไฟได้หรือเปล่า ลองทดสอบดูนะครับ นี่สายสว่านเสียบด้านหลังนี่ฮะ ต่อสายมา โอเค ทดสอบดูนะครับว่าใช้ได้ไหม โอเคครับ สำเร็จครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เก็บสายพัน อะไรให้มันสวยงามครับ ตอนแรกผมกะว่าจะหากล่องอะคริลิกมาใส่ตรงแบตนะครับ ตอนนี้ มันหาไม่ทันครับ เดี๋ยวผม ใช้ เทปพันเอาครับ เป็นเทปนะครับ เทปใยสับปะรดนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามชม เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ 2 อัน พร้อมส่งลูกค้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ